เป็นไงกัน
เฮ้ย
เป็นไง
ได้แล้ว
งานคือมิชลีแหละงานโชว์งานของเขา
ได้อีกงานหนึ่งอยู่
อืมใครหรอก เดือนหน้าบ่
แม่น
ไม่กี่มื้อก็เนาะ
มันละบึงกาฬรับ
อืม
แล้วเมื่อวาน
อืมใครอยู่ดอกฉัน งานช่วยอีกบ่ล่ะ
มาแล้ว
เป้ ช่วยก็บอกเขาค่าช่วยน้ำมันเนาะเนี่ย
มาแล้วเอาใจเนี่ยเติมไปโลด
ไป โอ้ยเนาะ
มันงานซอยจากงานหรอกมีแต่งานรูปหลัง
อืม บ่เย่ไอ้ ฝนตกมื้อขึ้นไปอึ้งอยู่บ่
บ่ไต่แล้ว
แม่นบ่ ข่อย
ไต่แต่อึ่งตัวอยู่เฮียนเนาะ
มันไขอยู่แล้วมื้อคืนเมียข่อยไปอึ้งมื้อคืนน่ะข่อยหลับ
บ่
ตื่นขึ้นมาปึ๊บเอิ้นมาประมาณสองสามทุ่ม
เออ
แดดกุยๆมาพี่เก๋พี่เก๋ซั่นอีมะนาวเมียอีมันพี่เก๋พี่เก๋
อืม
กำลังหลับ ว่าไหนล่ะซั่น โอ้มาดูนี่มาดูนี่มันดีใจตาปีตาล้านมาถึงเลขเนาะ
เออ
อืม ไม่หยังเหมือนกันวะหนูไปส่องกบมาเพื่อนว่า
เออ
เทออกมาเขียนขาดเป้มของลูก
แม่มึงเอ้
นิสัย
ย โอ้ยคนไทยเขาบ่รู้จักกบบ่จักเขียนคากหรอก
แม่นผมก็ให้มันอยู่กามึงเอาว่าเป็นมึงบอกกูเอานี่แม่นะ
อืมใครก็เมียเฮาอยู่
เป็นจังไหน
วานนี่คือกันละ
เออ ว่าไหนลุงวาน
แล้วนกขุม
เออ ได้บ่
เว้ยได้บักเศร้ากว่าตัวพุ่นเนาะ
โอ้นกขุมเนี่ย
เออ ว่านแหเอาว่าซั่น ต้อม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 เข้าแจแล้วก็ว่านแหไป
ปาด
หยิกหัวหยิกหัวหยิกหัวตายข้านยันบินยันคูปทัน
ธรรมดาแล้วนกขุมมันแล่นริ้วริ้วเด้
เออ หยิกออกมาหอบไม่ให้ผัวเบิ่งบัดนี่
คือบอกมาสู้กินเนี่ย
ฮะ
คือบอกมาสู้กินเนี่ย
เอามาสู้กินพ่อมึงติ
เอานกขุมเนี่ย
ไก่น้อย เมื่อก่อนเด้อ
เอาไปละไอ้
ไปเบิ่งไก่กูก่อนมันตายหมดอีกแล้วบุ
บังหุ้งไงไปละบังหุ้งเอาให้หวานมาก่อนนะ
โอ้ยใหญ่แล้ว
อืม
อืมมันฟักมันหมดแล้ว
ไป โอ้ยเนาะแค่ละเดี๋ยวผมกะที่เขาเฮียนกัน
ไปไปหาเห็ดเขา
คิดว่าเดี๋ยวขอคิดว่าเอากลางทุ่งกลางแดดอีก
อืม แต่ แต่อย่าไปหานั่งเถียงนาอีกเด้มันคืออีหลีเด้
เออคอยคิดแล้วล่ะขอบคุณหลายๆมื้อนั้นน่ะมาบอกคอย
อืม
ไปไปไป
อุ้ย จักไอ้เขยไปไสเนาะบ่เห็น
แม่นหยัง
เอ้า
โอ้ยเนาะ นี่มันจมถือเวลาเนาะ
หากก็เว้าฮอดนี่ก็มาถึงเนาะนี่
หัวใจมันอยู่พี่มันก็ เว้าปุ๊บมาปั๊บโลดนั่นแหละเนาะ
โอ้ยปานนั้นพู้นบ่
ปานนั้นแหละเนาะ ไปใส่ละแม่มัจจุราชไปใส่ละ
บ่เห็นแหม จักเลาไปไสกี้ก็อยู่นี่แหม
มันไปขาไก่น้อยกูตายอีกแล้ว
เกิดยังไง
ขาไก่น้อยวันนี้ยี่สิบกว่าตัวผมตัวเพิ่นว่ามันนกขุม อีผากมันนี่ อื้ออีตาเหลือน ก็แตกต่างกันเด้อนกกับไก่ คันเพิ่นบ่อยู่เฮาก็จักบาทในไปยาง
อิหยังจักบาท
เอา กะพา ไอ้เขยไปเป่งน้ำในไปยางน้ำมัน ฝนมันตกซุมื้อซุมื้อมันก็หลายเด้มันขังไว้ ขังไว้โดนอังขึ้นอังขึ้น
เบ่งน้ำ เบ่งน้ำ
ปล่อยน้ำ
ปล่อยน้ำ
ไปดูดออกให้แน่เสร็จนี้เลยนี่ งั้น ปล่อยไว้หลายหลายมันท่วมเขาท่วมให้ท่วมหน้าเด้ ย่างไปก็พากพากพากมันได้แตก
น้ำแตก
น้ำให้หน้านี่ล่ะ
อ๋อ
น้ำฝน
คิดว่าน้ำอันนั้นแหม <laughs> น้ำนั่นแหละ
น้ำหยัง น้ำฝนนี่เนาะ
แม่น
อืม
อะไรอิหยัง
โอกาสมันดีเหมาะเจาะ เฮาก็ ไปโลดไปหยังล่ะ
ไปก็ไปแหม
ไปปล่อย น้ำในครัวนี่ซะก่อนบ่ล่ะ
ไป
ยืนเลยมันเฝ้ามันหากมีคนมามันจังออกทัน
บ่แม่นว่าย้านเอื้อยเห็นบ่
ครับคันเห็นน่ะตายตายตายทั้งสองเด้ สิบอกให้
เราก็แล่นแหม ให้อ้ายตายผู้เดียวก็ได้
ห่วย ฮักกันจังไหนสิปล่อยให้กันตายผู้เดียว
โอ๊ย หยอกซิดอก
ไป
ปล่อยน้ำใส่นาให้น้องแหน่ นาน้องบ่มีน้ำแหม
หน้าอายมันคือหลายแท้น้ำอายหลายเด้
พวกมึงเฮ็ดหยังฮะ
เอ้า
มึงเฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยัง
ไม่ได้เห็นหยัง
ปล่อยน้ำปล่อยน้ำ นี่น้ำ
ปล่อยน้ำหยัง
เอาก็น้ำดิ
อ่าปล่อยน้ำโอ้โหถนัดปล่อยน้ำมาเนี่ยจะปล่อยให้
เออ เออเออเออ
มาปล่อยให้มาเนี่ย
เออ เออ
เราสุฟังเด้อ
เออครับครับครับ
สุไปอยู่แป๊บเดียวมึงเป็นปานนี้พุ่นว่ะฮะ
ครับ
มึงเป็นไรเด้อน่ะโอ้ย
อะ อะ เออ
เออเออโอ้โหมึงกินมันซัวเนาะ โอ้โห
สัวหยัง
แป๊บเดียวมันเป็นจังซี่ไปอยู่น้ำน้องเอาปล่อยน้ำปล่อยน้ำปล่อยจังไดฮะ ปล่อยจังไดปล่อยจังได
เออ เออ
ปล่อยจังได ฮะปล่อยจังได
แขนกูหลุดบกอีกแล้ว
ว่าปล่อยจังไดเล่าฟังดูปล่อยจังไดถามว่าปล่อยจังไดหือของมึงตากันนั่งมูเรามาดูฮะ
เออ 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 เออ
หือ
เออ
ปล่อยมาดู
โอ้ยกับปล่อยกับปล่อยคือปล่อยใส่เจ้านี่ละ
ปล่อยจังได
เดี๋ยวใจเย็น เรื่องจังซี่นี่ติ มันบ่ได้เคิงเจ้าเลยได้เฒ่า
มันเป็นอะไร
อืม
เป็นอะไร
เด้งกะบ่เด้งฮ้อนกะบ่ฮ้อน แกตายแต่ขี้ดังอยู่หั่น บ่จูบบ่เจ้า นมก็น้อย อันนี้ก็บ่ตูน น้ำก็บ่ไหล
เออจั่งซี้ทำไม
มันบ่สู้เจ้าดอก
อืม ซั้นว่าโอ้
บ่จี๊ดบ่จาดบ่ฟิตบ่เฟิด
ในโลกนี้บ่มีไผสู้ข้อยหรอกสิบอกให้ ทุกอย่างเนี่ยโอ้โห
กันนั่นติ
ไผจะหาได้คือข้อยบ่มีหรอกมีแต่ข้อยผู้เดียว
เออข่อยโชคดีแล้วที่ข่อยได้เจ้า เจ้าสุดยอดอีหลี
แม่นบ่
อือที่รัก
อู้ยสุดยอดมื้อนี้คือน่ารักจังหวะ
วะเจ้าว่าบ่เสียบ่
อือบ่เชื่อ
คันบ่เสียมื้อแลงนี่เอามันมานอนเฮียงกันกับเจ้าเลยข่อยสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เอาจั่งซั้นเลยว่ะ
เออ มันบ่สู้เจ้าดอกคนละฟ้ากับดินเลย
โอ้ อีหลีวะ
อืม อุ้ยเดี๋ยวหอมแก้มดิ
ท่าไหม
อืม
เออดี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 จั่งซั้นก็ได้มื้อแลงเนาะท่าเบิ่งเนาะ
ที่รัก มื้อแลงเอามานอนเรียงกันเลย
จัดไปเลยเด้อ จัดเลยเด้อ
เออ
ท่าเบิ่งเด้อ
ขนาด ที่
อุ้ยของข้อยใหญ่กว่าอยู่แล้ว
มันยัง หาแอปนั่นแอปนี่เบิ่งการ์ตูนเบิ่งเล่นเกม
ดีมื้อแลงท่าเบิ่งเด้อ
มันบ่คือเจ้าเด้
อืม
ขนาดข่อยถอดเสื้อเจ้าบ่ทันแล้วเจ้ายัง
บอกอยู่บ่มีไผสู้กูของกูทั้งใหญ่ทั้งอวบอุ้ยน่ารักจ้ะอุ้ยแต่สายัณห์เว้ามื้อนี้รู้สึกว่า อิ่มใจเว้ยเฮ้ยสามีญ้องแต่อยู่นำกันมามื้อนี้แหละเพิ่นน่ารักกว่าหมู่รู้ ไปสารน้องแบนๆเรียบๆจั่งซี้ไผจะสู้กูวะใหญ่